สวัสดีค่ะพบกับแม่หมอโซเฟียไพ่พยากรณ์กันอีกครั้งนะคะ เอาล่ะคลิปนี้นะเราจะมาใน topic ลึกๆนิดหนึ่งนะสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้ การติดต่อคุณ การอยู่ร่วมกันกับคุณ หรือมีกิจกรรมอะไรร่วมกันกับคุณเนี่ย มันเป็นเพราะความรักหรือหน้าที่นะคะ มันอาจจะ deep สักนิดนึง มันอาจจะ dark สักนิดนึงนะคะ ใน topic นี้นะคะ ถ้าใครใจไม่แข็งก็เลื่อนผ่านไปได้เลยโอเค เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงกับใคร หากใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่พิมพ์เพื่อนๆในบ้านเขียวนะคะ หรือจะสแกน QR Code ก็ได้นะคะ มาดูกันซิ เขาทำเพื่อหน้าที่หรือว่ารักคุณ เป็นทุกกรณี ทุกกรณี ทุกความสัมพันธ์นะคะ ขอดูพลังงานคุณสักนิดหนึ่ง พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ Two of Pentacles Seven of Wands The Devil คุณ มีกรรมในเรื่องความรักนะ คุณมีกรรมในเรื่องความรักความสัมพันธ์ เวลาคุณรักคุณก็จะแบบรักแบบทุ่มเทแบบลุ่มหลงนะ คุณจะวนเวียนอยู่เงี้ย แล้วจะมีอุปสรรคในเรื่องความรักด้วย นะ พลังงานของคุณนะ พลังงานที่เห็นนะคะ จะมีธาตุดินธาตุไฟและธาตุลมค่ะ คือมันจะเกิดเรื่องซ้ำๆ ไม่ว่าจะสานสัมพันธ์กับใคร มันก็จะแบบ เป็นเรื่องซ้ำๆ แต่ถ้าใครแบบ มีคู่เป็นตัวเป็นตนอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยซ้ำๆ ซึ่งมันเป็นบททดสอบ มันเป็นในเรื่องของกรรม มันเป็นเรื่องของที่เราต้องชดใช้นะคะ ขอดูพลังงานของเขาสักนิดหนึ่งนะคะ พลังงานของเขาเป็นอย่างไร Page of Pentacles Queen of Swords The Lover พลังงานเขาเช่นเดียวกันค่ะนะ เช่นเดียวกัน แต่คนนี้มีอีโก้ในตัวนะ ค่อนข้างที่จะมีอีโก้ค่อนข้างที่จะสูงเลย เพราะว่าเขาจะเป็นอะไรที่ เมื่อรู้สึก นะ เมื่อรู้สึกกับคุณ หรือมีความรู้สึกแบบเนี้ย เกี่ยวกับความรักเนี่ย เขาจะเหมือนแบบสร้างอีโก้หรือสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อที่จะปกป้องตัวเองนะคะ คนนี้ก็ ไม่ต่างอะไรกับคุณเลยนะ พลังงานค่อนข้างที่จะเหมือนกัน พอมีความรักก็รักก็เต็มที่ แต่ไม่ค่อยมั่นใจ ไม่ค่อยมั่นใจในความรักนะ ไม่ค่อยมั่นใจในความรักความสัมพันธ์ ดูเหมือนว่าคู่คุณเป็นคู่สมพงษ์ เป็นคู่ที่จะต้องมาเจอกัน เป็นคู่ที่จะต้องมา สุขร่วมกันและทุกข์ร่วมกันนะคะ เป็นคู่จากอดีตนะคะ พลังงานที่เห็นนะคะ ก็จะมีธาตุดิน ธาตุลม และธาตุไฟค่ะ ทีนี้มาดูซิว่าสิ่งที่เขาทำให้คุณทุกวันเนี้ย ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาทำเพื่อหน้าที่ หรือเพราะยังรักคุณ Five of Pentacles The Chariot Seven of Swords The World และไพ่ใต้สำรับ Ten of Wands ค่ะ ไม่ใช่ไพ่ใต้สำรับ Ten of Wands ไพ่ใบที่ 5 นะคะ แล้วก็ไพ่ใต้สำรับนะคะ เป็น Four of Wands ค่ะ Queen of Swords นะคะไม่ใช่ Queen of Swords The Justice นะคะ แล้วก็ Six of Swords เอาล่ะ กระท่อนกระแท่นมากเลยความสัมพันธ์นี้ กระท่อนกระแท่นจริงๆ มันมี ความเหนื่อย มันมีความเหนื่อยอยู่ลึกๆอยู่เนืองๆมัน มีจุดที่แบบบางครั้งก็แบบกลืนไม่เข้าคายไม่ออกพูดไม่ได้ พูดไปก็มีปัญหา พูดไปก็มีเรื่องอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีความใจร้อนนะคะ มันมีความใจร้อนของคนทั้งคู่นะคะ หรือคนใดคนหนึ่งนะคะ มันมีความแบบมุทะลุทำอะไรก็แบบ ปุบปับ ฉับพลันนะคะ อาจจะไม่ได้คิดให้มันรอบคอบ จนทำให้มันมีความรู้สึกว่าเฮ้ย อีกฝ่ายหนึ่งอาจจะคิดว่าเฮ้ยมีใครแอบซ่อนอยู่เปล่า มีใครในความสัมพันธ์ที่พยายามจะเข้ามาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นพลังงานของการที่แบบเหมือนจะเอาชนะกันมากกว่านะคะ แต่ต่างคนต่างก็ยังแบบ เนี่ย มันเป็นโชคชะตาที่คุณกับเขาจะต้องมาเจอกันอะ ต่างคนต่างแบบแบกรับความรู้สึกอะคุณก็แบกรับเขาก็แบกรับนะมันอยู่ในจุดที่มันแบบอึกอักอึกอักเหมือนกัน แต่ถามว่ายังมีความรักความสมบูรณ์ในเรื่องความรู้สึกให้แก่กันไหมมันก็ยังมีอยู่นะคะ มันยังเป็นความรักที่ ยังเป็นคนสำคัญให้กันและกันอยู่ ยังมีการ complete ของหัวใจยังไม่ได้แบ่งแยกออกไปที่ไหนนะคะนะ ต่างคนต่างต้องการความยุติธรรม ต่างคนต่างต้องการความสมดุล ต่างคนต่างต้องการความชัวร์ความแน่นอน นะคะนะแต่ไม่ต้องกังวลขอให้ใช้ความอดทนนะคะใช้ความอดทน แล้วก็ จะบอกได้เลยว่า อะไรที่มันเก่าๆเรื่องเก่าๆที่มันมีปัญหาที่มันมีปมที่มันมีประเด็นกันขึ้นมาเนี่ยนะคะมันจะคลี่คลายด้วยคุณสองคนนะด้วยมือของคุณทั้งสองคนเองนะคะไม่ว่าปัญหาที่มันหนักหนาอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่มันจะคลี่คลายเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่จะต้องนิ่ง หนึ่ง นิ่ง ไม่ใช่ว่านิ่งและเงียบหายนะไม่ใช่นะคือไม่ต้องไปตีโพยตีพายหรือฟุ้งซ่านในความสัมพันธ์หรือว่าในการมีปัญหาครั้งนี้นะคะนะขอให้ นิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหวถ้าอีกฝ่ายหนึ่งร้อนมาคุณก็ต้องเย็นกลับไปถ้าอีกฝ่ายเย็นชากลับมาคุณก็อาจจะต้อง ทำตัวให้มันแบบ balance กันมากกว่านี้ค่ะนะเพราะที่เห็นเนี่ยคือต่างคนต่างสร้างกำแพงอะแล้วมันมีในเรื่องบุญกรรมเข้ามาเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวกันก็ได้นะคะนะมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบมันเกิดขึ้นบางครั้งเนี่ยมันปุบปับเหมือนกันนะคะสรุปแล้วนะคะสิ่งที่เขาทำทุกวันนี้นะ เพราะความรักค่ะนะคะยังมีความรักให้กันและกันอยู่นะคะแล้วก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะคะเหนื่อยแหละบอกได้เลย ว่าเหนื่อยนะคะความสัมพันธ์นี้โดยเฉพาะในเรื่องคำพูดให้ระวังในเรื่องคำพูดการสื่อสารของกันและกันให้ระวังให้มากนะคะแล้วทุกอย่างมันจะดีเองแล้วมันจะคลี่คลายอะนะคะปมปัญหาต่างๆระหว่างคุณกับเขามันจะคลี่คลายมันจะผ่านไปนะคะตอนนี้นะคะมันไม่ใช่แค่หน้าที่อย่างเดียวแต่ยังมีความรู้สึกที่รัก และเป็นห่วงกันอยู่นะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความสัมพันธ์ค่ะนะคะเอาล่ะตรงไม่ตรงยังไงฝากเมนไว้ตรงนี้ด้วยมาคุยมาแชร์กันค่ะนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่หมอด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและเป็นค่าครูเล็กๆน้อยๆให้กับแม่หมอค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ